สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มาสรุปผลลาวพัฒนากันนะครับ มื้อนี้ เลขออกนะครับเอาเลข4ตัวเนาะ4ตัวออก3 5 9 8นะครับ3 5 9 8เลข3ตัวนะครับ5 9 8กับ35นะครับ มาเบิ่งว่าสูตรใดเขาแน่เนาะสูตรเด่นบนล่างนะครับมาเลข3สูตรนี้อาจจะใส่ได้ก็ได้เด้อพี่น้อง แล้วก็เลขมาบ่อยนะครับ มาทั้ง8ทั้ง9นะ แล้วก็ ไล่ไปทุกสูตรเลยเด้อพี่น้องนะครับมันก็มีทั้งสูตรผิดสูตรเข้านะครับอันนี้10หน่วยล่าง ออก35เนาะผิดนะครับ อาจสิตามอีกงวดนึงเนาะพี่น้องนะครับ พอจากสถิติกะมันก็เข้ามาหลายไหมอันนี้อาจจะตามอีกงวดนึงนะครับ หลายๆสูตรนะครับถ้าบ่แม่นสูตรใหม่เนาะอาจจะตามอีก งวดนึง10หน่วยบนนะครับสูตรนี้เข้านะครับเข้าเลข9 598เนาะเข้าเลข9นะครับ10หน่วยบนเข้า ต่อมาครับ วิน10หน่วยบนนะครับใน EP ที่2วิน10หน่วยบน ออก598นะครับ อันนี้เข้ากันเน้นเลขเก้าอยู่แล้วเนาะพี่น้องเน้นเลขเก้าอยู่แล้วก็เข้า98นะครับ98สูตรนี้ก็เข้ามา2งวดนะครับเข้ามา2งวด เดี๋ยวมาเบิ่งงวดถัดมานะครับงวดต่อไป ต่อมาครับ สูตรลาวเนาะ10หลัก10บนเลขออก98มัน มาหลักหน่วย นะครับ การเดี๋ยวลองตามอีกสักงวดนะครับลองตามอีกสักงวดนะ สูตรนี้ ต่อมาอีกครับ หน่วยบน หลักหน่วยนี่เข้าแต่ว่าหลัก10บ่เข้านะครับหลักหน่วยเข้าหลัก10บ่เข้าออก98นะ ต่อมา ใน EP ที่3นะครับ วิน10หน่วยล่างออก35สูตรนี้บ่เข้านะครับ ก็มันเข้ามาจากงวด4งวดต่อกันนะครับ มาหลุดงวดหนึ่ง อาจต้องตามกันต่อเนาะลองเบิ่งนะครับลองเบิ่ง ต่อมาครับหลัก10ล่าง ออก35เนาะเข้า สูตรนี้เข้ามา2งวดต่อกันนะครับหลัก10ล่างเข้ามา2งวดต่อกันละ แล้วก็สูตรสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ ออก35หลักหน่วยผิด สูตรนี้ต้องได้เปลี่ยนสูตรเลยถ้าใส่งานงวดแรกแล้วว่าเขาก็อาจจะต้องเปลี่ยนเลยนะครับ มื้อนี้กับผู้ใดสมหวังก็ดีใจนำเด้อพี่น้องนะครับ ผู้ใดท่านใดๆก็ งวดหน้าว่ากันใหม่ <laughs> นะครับ ว่าเอาเบิ่งเป็นข้อมูลซื่อๆเนาะพี่น้องนะครับ ผู้ใดโชคดีโชคหมานก็ดีใจนำละกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปแล้วครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นคลิปใดเนาะ สำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีนะครับ